คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นความต้องการของผมอย่างหนึ่งนะครับ ก็คืออยากจะได้ฉากเขียวมานานแล้วนะครับผม ซึ่งผมก็ไปซื้อผ้าสีเขียวมาผืนใหญ่มากเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะติดตั้งยังไงไม่ให้มันเกะกะนะครับผม ก็จากวันก่อนผมไปเดินอีเกียมานะครับผม แล้วก็ไปเจอม่านม้วนอันหนึ่งที่ยาวกว่า 2 เมตรนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแสดงวิธีการติดตั้งให้ดูก่อนนะครับผม แล้วก็จะรบกวนเพื่อนๆช่วยกันคิดว่าหลังจากที่ติดตั้งไปแล้ว เราจะติดผ้าสีเขียวขึ้นไปยังไงนะครับผม เดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม วันนั้นไปเดินอีเกียนะครับ ก็เลยไปเจอม่านอันหนึ่ง ราคาตอนนั้นที่ไปซื้อก็จะอยู่แถวแถว 1,900 บาทนะครับผม ความยาวมันก็จะประมาณ 2 เมตรนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาแกะดูที่หัวตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้เขาก็จะมีแผ่นเอาไว้ให้เราทาบไปเจาะรูนะครับผมตรงนี้ ซึ่งก็จะยาวพอๆกับม่านม้วนเลยนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับผม ซึ่งม่านม้วนตัวนี้เราก็จะติดได้ 3 อย่างนะครับ ก็คือจะติดบนเพดาน หรือว่าจะติดบนผนัง หรือว่าจะติดเข้ากรอบหน้าต่างนะครับผม เดี๋ยวส่วนที่เป็นม่านเนี่ยเราก็จะยังไม่แกะออกมานะครับผม เราจะแกะตอนท้ายสุดเลยนะครับ ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นแค่ท่อเฉยๆนะครับผม ฝั่งนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ที่เอาไว้ล็อกม่านนะครับ ไม่ให้มันไหลลงมา ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะถอดอันสุดท้ายเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ข้างในอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องเฉยๆนะครับผม ข้างในก็จะมีตัวยึดกับเพดานนะครับ ส่วนที่เอาไว้ยึดผนังหรือว่าเพดานนะครับ เขาก็จะมี 2 ตัวแบบนี้ จะเห็นว่ามันทำหน้าที่ต่างกันนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นกลไกเอาไว้ปล่อยม่านลงแล้วก็ดึงม่านขึ้นนะครับผม คราวนี้มาในส่วนของการติดตั้งนะครับ เนื่องจากที่ผมจะติดตั้งม่านโดยที่ไม่ได้เอามาแทนม่านตัวนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะติดเอาไว้กับบนเพดานเลยนะครับ โดยที่เวลาที่ลูดม่านลงมาเนี่ยก็จะไม่ให้มาชนกับม่านตัวนี้นะครับผม จะเป็นการลูดลงมาข้างหน้านะครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะเริ่มจากแผ่นกระดาษที่เอาไว้วัดระยะก่อนนะครับผม จะสังเกตว่าที่ต้นของแผ่นกระดาษเขาก็จะมีรู2รูตรงนี้ 2รูนี้ก็จะเป็นจุดที่เอาไว้มาร์กจุดเจาะนะครับผม แล้วเราก็ต้องหาจุดตรงกลางนะครับผมว่าหน้าต่างของเราตรงกลางอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็จะใช้แผ่นกระดาษของเขานะครับผม เราก็หาจุดพับครึ่งของแผ่นกระดาษ แล้วก็จะได้ครึ่งของความยาวพอดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นการติดตามปกติเนี่ยเขาก็จะติดห่างจากผนังประมาณ 5 มิล แล้วมันก็จะสามารถลูดมาปิดหน้าต่างได้พอดี แต่ของผมจะพิเศษหน่อยก็คือผมจะปิดมาข้างหน้าม่าน เพราะฉะนั้นผมต้องวัดออกมาอีกนะครับผม โดยที่ผมก็จะวัดออกมาประมาณ 17 เซนนะครับ อันนี้ผมใช้ไม้ฉาก 90 องศานะครับ มันก็จะได้แนวที่ตรงพอดี ผมก็จะเอาเทปติดตรงกลางเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะวัดระยะนะครับผมให้มันตรงกับตรงจุดตรงกลางที่เรามาร์กเอาไว้ตะกี้ พอได้จุดแล้วเราก็ เอาแผ่นกระดาษของเรานะครับผม แต่ว่าตรงจุดนี้เราจะยังไม่ยุ่งกับมันนะครับ เราจะไปยุ่งกับทางฝั่งซ้ายก่อน แล้วที่ฝั่งนี้เราก็ทำเหมือนกันเลยนะครับผม มันยาวมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็วัดก่อน ผมย้ำอีกครั้งนะครับผม อันนี้เป็นเคสพิเศษนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆติดตามปกติเนี่ยห่างจากผนังมาประมาณ 5 มิลก็พอนะครับ ก่อนที่เราจะเจาะแล้วก็ตรวจสอบดูอีกทีนะครับ ว่าแนวที่เราจะติดเนี่ยตรงหรือยังนะครับผม มันสามารถครอบคลุมหน้าต่างได้หรือยังนะครับ คราวนี้เท่าที่ดูนะครับผมก็จากฝั่งขวาไปที่ฝั่งซ้ายเนี่ยก็คิดว่าน่าจะครอบคลุมม่านแล้วก็หน้าต่างพอดีนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเห็นแบบนี้ก็แสดงว่าเราน่าจะติดตั้งได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะใช้ตัวนี้ก่อนนะครับผม จะเห็นว่าตรงกลางมันจะมีตุ่มออกมาตรงนี้ แล้วก็เราก็จะติดเข้าไปตรงนี้นะครับผม ซึ่งตรงแผ่นกระดาษเขาก็จะมีจุดอยู่ 2 จุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ จะใช้ดินสอนะครับมาร์กจุดเอาไว้ก่อน แต่ว่าเนื่องจากฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องใช้เป็น พุกปีกผีเสื้อแบบนี้นะครับผม เราต้องเจาะรูใหญ่นิดนึง แล้วก็ดูด้วยนะครับผมว่าไม่ให้ปีกของพุกทั้ง2ตัวที่เราใส่ลงไปมันไปชนกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาไปติดกับผนังปูน หรือว่าเพดานคอนกรีตนะครับ ก็ใช้พุกอีกแบบหนึ่งนะครับผม จากนั้นแนะนำว่าเราก็จะใช้เป็นสกรูแบบหัวเห็ดแบบนี้นะครับ แล้วก็ติดเข้าไป ฝั่งขวามันจะพิเศษอยู่นิดนึงก็คือเราอาจจะเชื่อตรงจุดนี้ไม่ได้นะครับผม ขั้นตอนนี้เราจะเอาม่านม้วนตัวจริงออกมาก่อนนะครับผมแล้วก็เอาตัวกลไกนะครับเอามาเสียบกันเข้าหากันก่อนนะครับผม เสียบแล้วก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวยึดเพดานอีกตัวหนึ่งนะครับ ข้างในของเขาจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอามาต่อกับตรงจุดนี้นะครับผมจะเป็นจุดที่เขาเกี่ยวกันได้พอดี ซึ่งในขั้นตอนนี้ทางฝั่งซ้ายเราลองเอามาเสียบเข้าไปตรงจุดที่เราติดตั้งเอาไว้เสร็จแล้วนะครับผม ให้เสียบเข้าร่องไปแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเราเสียบเข้าไปสุดแล้วนะครับเราก็ ค่อยเอามาทาบกันตรงจุดนี้นะครับผม หลังจากที่เราทาบเรียบร้อยนะครับเราค่อยมาร์กจุด เหตุผลที่เราทำแบบนี้เพราะว่าเราจะได้จุดเจาะที่แน่นอนนะครับผม เพราะฉะนั้นจุดเจาะของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นพุกปีกผีเสื้อเนี่ย เราอย่าไปใช้ไขควงไฟฟ้าในการไขเข้าอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเราอาจจะไขเกินได้นะครับผม เพราะฉะนั้นตอนที่เราไขเข้าไปได้บ้างแล้ว เราก็ใช้ไขควงธรรมดาในการขันย้ำเข้าไปนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่ามันแน่นพอดีเราก็หยุดนะครับผม เราก็จะเอาม่านมาติดจริงๆแล้วนะครับผม แล้วก็จะเสียบเข้าฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราวัดแล้วก็เจาะรูได้ตรงนะครับ การติดตั้งก็จะง่ายมากเลยนะครับผม มันเข้าได้เป๊ะเลยนะครับ นี้เราก็จะเอาตัวล็อกออกมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูความเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ แกะกระดาษ จากตรงนี้เท่าที่ผมดูเนี่ยเขาจะใช้กลไกตรงนี้นะครับ ในการที่ดึงม่านลงมา แล้วก็ส่วนม่านตรงนี้เขาก็จะยาวลงมา 195 เซนติเมตรนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเอาม่านขึ้นไปแล้วก็ดันขึ้น มันขึ้นไปไม่สุดแฮะ มันยังเหลืออยู่นิดนึงนะครับผม ตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มันอาจจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับผม ตามความตั้งใจเดิมผมก็จะใช้ตัวนี้เป็นฉากเขียวนะครับ ซึ่งผมก็จะมีผ้าสีเขียวผืนใหญ่ๆ ตรงนี้อยู่ผืนหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็คงไปหาวิธีว่าเราจะติดผ้าสีเขียวขึ้นไปยังไงนะครับ ให้มันสามารถที่จะม้วนได้ด้วยนะครับผม พูดถึงจริงๆแล้วม่านสีเทาแบบนี้ก็เกือบจะใช้ได้แล้วนะครับผม ส่วนตัวผมคิดว่ามันก็จะมีข้อเสียอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าสีเทาเนี่ยเขาก็จะดูดสีดำไปด้วยนะครับ อย่างเช่น สีของเส้นผมแบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นสีของตัวแบบมันก็จะเพี้ยนไปด้วยนะครับ ซึ่งยังไงก็ตามผมคิดว่าเดี๋ยวเราก็ต้องใส่เป็นผ้าสีเขียวเข้าไปนะครับ มาถึงจะใช้ได้ดี ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีไอเดียในการที่จะติดผ้าสีเขียวลงไปก็รบกวนคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ส่วนวิธีการติดม่านม้วนในคลิปนี้ผมก็ฝากเอาไว้เผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ